สวัสดีค่ะ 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 มาเจอเจอกันอีกแล้วเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะคะ กับที่นี่ค่ะ King ไอ ที Network Network ดีๆ มีได้ที่นี่แน่นอนค่ะ มาค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับอีกหนึ่ง product ดีๆ จาก King ไอ ที แบรนด์ Netgear นะคะ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น number one เลยนะคะ เป็น number one ของ Mesh Wi-Fi นั่นเองค่ะ นี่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 วันนี้นะคะเราจะอยู่กับตัวนี้นะคะ Netgear Obi รุ่น อาร์ บี เค สามสิบ นะคะ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง Netgear Obi อาร์ บี เค สามสิบ ตัวนี้นะคะเขาเป็น เอ ซี สองพันสอง นะคะจำไม่ผิดแน่นอนค่ะ ตัวนี้ เอ ซี สูงมาก เป็นเราเตอร์หรือว่า Mesh Wi-Fi ที่เป็น เอ ซี สองพันสอง เหมาะกับบ้านที่มีขนาดกลางไปจนถึงบ้านที่มีขนาดใหญ่มาก เพราะว่าเขาครอบคลุมพื้นที่ได้มากถึง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ตารางเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะ รองรับได้สูงมาก คือบ้านคุณที่เป็นแบบบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางวาจนถึง สามร้อย ตารางวาเนี่ย ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะ ตัวนี้เราเรียกว่า Mesh Wi-Fi รุ่น โอเค number one เลยนะคะ อาร์ บี เค สามสิบ ค่ะ ในหนึ่งกล่องนี้นะคะ เขาก็จะมีด้วยกันบรรจุด้วยกัน หนึ่ง เซตมี สอง ตัวนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ตัวที่หนึ่งเราเรียกว่าเราเตอร์นะคะ และก็ตัวที่สองตัวนี้ค่ะ ตัวลูกมานะคะ เราเรียกว่า satellite ค่ะ มาพร้อมกันเลยนะคะ แม่ลูกมาพร้อมกันเลยวันนี้เราขอนำเสนอ Family นะคะ วันนี้พ่อแม่กับลูกมาก่อน เดี๋ยวพ่อจะตามมาในรุ่นอื่นๆนะคะว่าตัวนี้กล่องนี้ในหนึ่งเซตเขามีด้วยกันทั้งหมดสองตัวทำหน้าที่ตัวเป็นเราเตอร์นะคะ และตัวนี้เป็นตัวต้นทางนะคะ ด้านหลังอ่านี่มีช่องระบายอากาศเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะนี่โอ้โหเหมาะกับการใช้งานในบ้านเรายิ่งนัก ตัวนี้นะคะอ่ะดูด้านหลังค่ะสเปค product คร่าวๆนะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นพอร์ตแลนนะคะลูกค้าหนึ่งพอร์ต WAN สี่พอร์ตแลนนะคะหนึ่งพอร์ต WAN ขาเข้านะคะสำหรับนำอินเทอร์เน็ตเข้า แล้วก็สี่พอร์ตแลนค่ะสี่พอร์ตแลนบอกนะคะ ขอย้ำกันนิดนึงนะคะว่ามันเจ๋งมากเพราะว่าตัวนี้นะคะเขาเป็นพอร์ต Gigabit ค่ะ พอร์ต Gigabit นั่นหมายความว่าคุณสามารถดึง speed อินเทอร์เน็ตที่คุณขอมาเท่าไหร่ที่มันมากกว่าหนึ่งร้อยเนี่ย คุณสามารถที่จะนำ speed อินเทอร์เน็ตออกมาใช้งานที่บ้านเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเอง ขอไป สามร้อย นะคะ ได้ใช้ สามร้อย ขอไป ห้าร้อย ได้ใช้ ห้าร้อย แน่นอน เพราะว่าพอร์ตแลนของเขาเป็นพอร์ต Gigabit ที่สามารถดึงสัญญาณ Wi-Fi ออกมาใช้งานได้เต็มเปี่ยมเต็มประสิทธิภาพนะคะ มาย้อนกันนิดนึงนะคะ Netgear Obi อาร์ บี เค สามสิบ รุ่นนี้นะคะ สามารถครอบคลุมพื้นที่บ้านได้มากถึง สองร้อยห้า สิบถึงสามร้อย ตารางเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ เป็น Mesh Wi-Fi Roaming สัญญาณนะคะ มีเทคโนโลยี MU-MIMO Beamforming เชื่อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของตัว Product ในเทคโนโลยีใหม่ๆ ในยุคนี้นะคะ สามารถที่จะนำส่งข้อมูลได้พร้อมกันหลาย ๆ เรื่อง หรือว่าโหลดข้อมูลพร้อมกันได้มากกว่าหนึ่งเรื่องนั่นเอง ส่งไฟล์ media จากแต่ก่อนเรา one by one ทุกวันนี้คุณมี สิบ เรื่อง สิบ ไฟล์โยนพร้อมกันทีเดียวได้เลยค่ะ และการ beamforming คือการบีบอัดสัญญาณลดจุดอับ ของสัญญาณ หมายถึงเขาจะเกลี่ยทางให้สัญญาณ Wi-Fi ของเรานั้น เดินทางไปและกลับหาผู้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น เช่น ตอนนี้นะคะเราใช้ Wi-Fi จากย่านนี้อยู่นะคะ เมื่อเราเดินไปจุดต่างๆเนี่ย เทคโนโลยี Beamforming เขาจะเดินพุ่งตรงไปที่เราค่ะ เหมือนเสมือนหนึ่งว่าเรามีบอดี้การ์ดติดตามตัวนั่นเองค่ะ โอ้โห ไฮโซขนาดไหนคะ แค่ Product ไฮโซแล้วหลักการใช้งานยังเลิศเก๋ไกรสไลเดอร์ขนาดนี้นะคะ ไม่จับจองเป็นเจ้าของไม่ได้แล้วนะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่า ซี พี ยู นะคะ ซี พี ยู นี่อัดแน่นมาเลยนะคะ แรม ห้าร้อยสิบสอง นะคะ แรม ห้าร้อยสิบสอง เลยนะคะ ซี พี ยู อัดมาแน่นมาก ครอบคลุมพื้นที่บ้านนี่โอ้โห ถ้า สามร้อย ตารางเมตรนี่ก็คือขนาดใหญ่มาก คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะตัวนี้นะคะ และที่สำคัญอย่างที่บอกว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนเขาเป็น มาตรฐาน เอ ซี นะคะ คือรองรับ สอง ย่านความถี่นะคะ ย่าน สองจุดสี่ นะคะ สองจุดสี่ อยู่ที่ สี่ร้อย เมกะบิต per sec ค่ะ สองจุดสี่ นะคะ ปล่อยไปที่ สี่ร้อย เมกะบิต per sec แต่ย่าน ห้าจี ของเขานั้นนะคะ แบ่งออกเป็น ตัวรับและตัวส่งมาที่ตัวรับและตัวส่งเนี่ย แปดร้อยหกสิบหก และเป็นตัวปล่อยอีก แปดร้อย และเป็นตัวปล่อยสัญญาณอีก แปดร้อยหกสิบหก เมกะบิต per sec เบ็ดเสร็จรวมกันแล้วบวกลบอยู่ที่ เอ ซี สองพันสองร้อย นั่นเองค่ะ ทวนใหม่อีกนิดนึงนะคะ ก็คือ สอง ย่านความถี่ย่าน สองจุดสี่ มีความเร็วในการรับและส่งวิ่งไปกับเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย เมกะบิต per sec ส่วนย่าน ห้าจี นะคะ เขาจะแบ่งเป็น สอง step นะคะ ก็คือ step แรกคือจากตัวเราเตอร์กับ satellite รับและส่งสัญญาณข้อมูลกันเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบหก เมกะบิต per sec และอีก แปดร้อยหกสิบหก เมกะบิต จะแบ่งการใช้งานออกไปสู่ด้านนอก แรมเป็น ซี พี ยู นะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะคะ มีช่อง หนึ่ง พอร์ต WAN สาม พอร์ต LAN ที่เป็นพอร์ตจิกะบิตครอบคลุมพื้นที่บ้านได้มากถึง สามร้อย ตารางเมตรนะคะ ครอบคลุมพื้นที่บ้านได้มากถึง สามร้อย ตารางเมตรนี่บวกลบขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ตัวรับตัวส่งต้นไม้ถังน้ำบ่อปลาโรงจอดรถนี่ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นเป็นวัตถุในการที่จะทำให้สัญญาณมันอ่อนลง เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะบวกลบอยู่แล้วแต่พื้นที่บ้านของลูกค้านะคะ อย่าอยากจะบอกว่าอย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 ่าแต่อยากจะบอกว่าตัวเราเตอร์ Mesh Wi-Fi ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าโอเคเก๋กูดมาก เพราะว่าเขาลองมาหลายบ้านแล้ว และทดลองการใช้งานจริงมาหลายบ้านแล้วอ้างอิงไปจนถึงคุณ รายการ คุณซีนะคะ รายการคุณซีนะคะ ที่ไปติดตั้งบ้านของศิลปินดาราหลาย ๆ ท่านเนี่ยทุกหลังเลยที่เรานำมาไว้เป็นบ้านตัวอย่างในแพลตฟอร์มของ Facebook King ไอ ที หรือ Facebook ของ Netgear King ไอ ที นะคะ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นบ้านเดี่ยว ทั้งหมดทั้งมวลที่เราไปติดตั้งมาผ่านทางคุณซีซีเมียเกนเนี่ยนะคะ ติดตั้ง Netgear เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกหลังเลยค่ะลูกค้านะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราไม่ลองเราก็จะไม่รู้แต่สินค้าราคาแบรนด์ Netgear ตัวนี้เขาเป็น Mesh Wi-Fi รุ่นพี่ที่มีสัญญาณเสถียรที่สุด และมีช่อง channel ที่หลีกหลบสัญญาณของค่ายอื่นๆเนี่ยไปได้สูงและดีที่สุดแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคานะคะไม่ต้องบอกค่ะถึงเขาจะราคาสูงแต่อย่างที่บอกว่าคุณซื้อไป รับรองว่าคุณได้ใช้งานประสิทธิภาพเต็มที่แน่นอน เพราะว่าตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แต่นั่นคือราคาขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ หรือว่าแม้เหมือนผักปลาเลยนะ ราคาขายตามหน้าร้านตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศของ King ไอ ที นะคะ ราคาบวกลบจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท อันนี้แล้วแต่ร้านนะคะ แล้วแต่ร้านตัวแทนจัดจำหน่าย แต่ในช่วงไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมงนี้นะคะ ขอปล่อยสัญญาณพลัง Mesh Wi-Fi ออกไปสองเซตค่ะ สองเซตนะคะ วันนี้ขอพลังแม่ลูกไปช่วยทำงาน ขยายสัญญาณ Wi-Fi ภายในบ้านลดจุดอับสัญญาณบีบพลังงานให้คุณได้ใช้งานอย่างเต็มที่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ มาแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะคะ กับ Mesh Wi-Fi Netgear Obi อาร์ บี เค สามสิบ มีตัวแม่เป็นเราเตอร์ แล้วก็มีตัวลูกเป็น satellite นะคะ รับประกันตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นส่วนทุกกรณีแตกหักพัง สอง ปีเต็มค่ะ สอง ปีเต็มนะคะ แบรนด์ Netgear เราปรับเทคโนโลยีเพื่อให้สอดคล้องกับนวัตกรรม หรือว่าเทคโนโลยีที่มันไปไวมาก รับประกันอยู่ที่ สอง ปีเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดสินค้าแตกหักพังเกิดความเสียหายจากอุปกรณ์ King ไอ ที ยินดี เปลี่ยนให้ใหม่ทันทีเลยค่ะ นอกจากคุณมีปัญหา Wi-Fi และติดต่อใครไม่ได้โทรหา King ไอ ที นะคะ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า และ ไลน์ แอท เอส ไอ King ไอ ที เรายินดีให้บริการนะคะ สองช่องทางนี้ยินดีให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นเลยนี่ค่ะ King ไอ ที ใจดีให้ยืม ให้ยืม ให้ยืม King ไอ ที ใจดีให้ยืมเลยนะคะ นโยบายนี้ยังสามารถใช้ได้นะคะ สามารถใช้ได้กับทั่วทุกศูนย์บริการของ King ไอ ที ทั้ง ยี่สิบสาม สาขาทั่วประเทศนะคะ ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นค่ะ King ไอ ที ยินดีดูแลทุกสาขาทุกท่านเลย มาค่ะ วันนี้ฝาก Netgear Mesh Wi-Fi นะคะ Orbi รุ่น อาร์ บี เค สามสิบ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ ราคาพิเศษลดกันทันที หนึ่งพัน บาท เหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ไม่ซื้อไม่ว่า ไม่ซื้อไม่เป็นไร ขอเพียงแค่คุณเปิดใจ ยกหูโทรศัพท์โทรหา call center King ไอ ที ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า สอบถามรายละเอียดสินค้านอกจากตัวนี้และตัวอื่นๆที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ และสามารถยืมได้ค่ะ King ไอ ที อยากบริการทุกท่านเลยค่ะ สนใจสินค้าทักทายเข้ามาได้ เลยนะคะ สามร้อย ตารางเมตรนะคะ โอ้โห บ้านขนาดใหญ่มาก รับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ